ท่านใดไม่สามารถซื้อรถยนต์เงินผ่อนได้ ไม่สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้นะครับผมท่านที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือทำงานในต่างประเทศนะครับ ไม่สามารถเช่าซื้อรถยนต์นะครับ หรือซื้อรถยนต์เงินผ่อนได้ เนื่องจากว่าไฟแนนซ์ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากเครือข่ายในการตรวจสอบ checker ต่างๆเนี่ยเรามีแค่ในเขตประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ถ้ามีการตรวจสอบข้ามประเทศเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับไฟแนนซ์เขานะครับ ซึ่งก็ ไฟแนนซ์เขามองเป็นภาระนะครับ แล้วก็ความยากลำบากในการตรวจสอบ มีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นง่ายด้วยนะครับ เขาก็เลยตัดประเด็น ผู้ที่ทำงานต่างประเทศ หรืออาศัยในต่างประเทศ ตัดทิ้งไปเลย เช่าซื้อรถยนต์ไม่ได้นะครับ ซื้อรถยนต์เงินผ่อนไม่ได้นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่ ผู้ที่พักในประเทศไทยแต่รายได้มาจากต่างประเทศเนี่ย ก็ถือว่าตรวจสอบยากนะครับ ก็อาจจะเช่าซื้อรถยนต์ไม่ได้